สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเราลงใต้ไปที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ไปดูพระกริ่งเฉลิมพลรุ่นสองนะครับ ซึ่ง บางท่านอาจจะเรียกว่าพระกริ่งรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ พระที่นำมาให้ดูนี้ก็จะเป็นเนื้อในส่วนของเนื้อนวะนะครับ แก่เงิน นะครับ มาพูดคุยกันสักนิดนึงในส่วนของพิธีการสร้างนะครับ พระเกจิที่ปลุกเสกก็จะมี พระจันนองแห่งวัดไทรขาวนะครับ พระจันทองแห่งวัดสำเภาเชย นะพ่อนิ่งเขียววัดห้วยเงาะนะครับ แล้วก็พ่อท่านสุขนะแห่งวัดตุยงนะครับ หรือที่รู้จักกันในวัดมุจลินนะครับ ก็หลวงพ่อแดงวัดบูรพานะครับ โดย ใช้ฤกษ์เนี่ยวันเสาร์นะครับ ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาที นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในส่วนของกรรมวิธีในการสร้างพระกริ่งเฉลิมพลรุ่นสองนะครับ ก็คือพระนี่ เป็นลักษณะพิมพ์สองหน้านะครับ สองหน้าก็คือมีหน้าและหลัง นะ ช่างก็จะดำเนินการปั้นหุ่นเทียนนะครับ ปั้นหุ่นเทียนเป็นรูปพระกริ่งเฉลิมพลนะครับ นะด้านหน้าและด้านหลังนำมาประกบกัน แสดงว่าพระนี่มีร่องรอยตะเข็บด้านข้างนะครับ นะ มีร่องรอยตะเข็บด้านข้างจากนั้นเมื่อได้แบบหุ่นเทียนมาแล้วเนี่ยช่างก็จะพามาเข้าแบบดินไทยนะครับ เข้าแบบดินไทยคือพอกในหุ่นเทียน นะมีการต่อชนวนตรงบริเวณด้านล่างเพื่อใช้เทนะเนื้อโลหะเนี่ยเข้าไป นะจากนั้น จากนั้นช่างก็จะดำเนินการนำแบบไปอุ่นไฟนะครับ ไปอุ่นไฟเพื่อสำรอกหุ่นเทียนเนี่ยออกมาจากใน ไอแบบของ ของเบ้านะครับ นะจากนั้นก็จะเทเนื้อนวะเนี่ยคือเข้าไปแทนที่ เมื่อทุบ แบบออกมาก็จะได้ชิ้นงานเป็นรูปพระกริ่งนะครับ มาเป็นพระกริ่งเฉลิมพล นะ พระกริ่งเฉลิมพล ทีนี้เรามาดูใน ลักษณะของพระกริ่งเฉลิมพลกัน นะตรงด้านหน้านะครับ นี่เป็นรูปพระกริ่งเฉลิมพลนั่งนะครับ ตรงพวกเม็ดพระสงฆ์คมชัดนะครับ ตรงบริเวณหน้าผากนะครับ ก็มี ในส่วนของตัวของเป็น เป็นเม็ดนะครับ ตรงนี้ในตานะมุมปากนะพวก จีวรเนี่ย สังกติพาดนะครับ คาดถือคอนโทนะครับ นั่งมารวิชัย ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของบัวฟั่มหรือบัวหงาย นะครับ นะเดี๋ยวพลิกดูด้านหลังกัน นี่ในส่วนส่วนของด้านหลังนะก็จะมีความคมชัด นะครับมีความคมชัด นะในส่วนของตรงนี้ นะรายละเอียดต่างๆนะครับ ในส่วนของธรรมชาตินะของผ้าหล่อโบราณ คือในส่วนของผิวนี่จะไม่เรียบตึงนะครับ นี่ผิวจะไม่เรียบตึง นะจะปรากฏร่องรอยเป็นเป็นร่องหลุม พวกนี้เล็กๆนะ แล้วก็มีพวกเม็ดเนื้อเกินนี่ตรงนี้ นะเทเกินนะครับ เม็ดเนื้อเกินพวกนี้เป็นธรรมชาติของผ้าหล่อโบราณนะครับในจุดเล็กๆตามซอกต่างๆพวกนี้ ร่องรอยการ นี่ การ ล้าวอย่างเงี้ยนะเป็นธรรมชาตินะครับของผ้าหล่อโบราณ นะในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะมีการ นะอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งนะด้านท้าย โดยใช้เนื้อนวะที่เป็นชนวนเนี่ยครับ นะอุด นี่ร่องรอยของการอุดกิ่ง นะอุดกิ่งไว้ตรงนี้ นะตรงนี้ก็ตอกเป็นตัวลักษณะโค้ดยันเถาะนะครับ ตรงนี้ในจะ ตอกว่า ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตรงนี้นะ ตรงนี้เขียนว่าวัดช้างให้เททองที่วัดช้างให้นะครับ นะเททองที่วัดช้างให้เลย แล้วก็ช่างนี้มีการตกแต่งนะครับตกแต่งก่อนนะครับแล้วค่อยตอก นี่มีการเก็บร่องรอยต่างๆพวกนี้ นะเก็บ รายละเอียดนะครับ นี่มีการขัดแต่ง ต่างๆนี่ นี่ร่องรอยของตะเข็บนะเดี๋ยวพลิกดูตะเข็บกันนิดนึง นี่ก็คือร่องรอยตะเข็บด้านข้างนะครับ ในการประกบ แบบหุ่นเทียนของช่าง นะเป็นรายละเอียดสำคัญนะครับในถ้าเล่นเช่าหาพระหล่อโบราณในชุดของเฉลิมพลสองนะครับต้องมีตะเข็บข้างนะครับนี่ร่องรอยตรงนี้ นี่ร่องรอยตะเข็บด้านข้าง นี่เราตะแคงดูก็จะเห็นนะครับ ร่องรอยการประกบแบบต่างๆพวกนี้ นะครับทีนี้เราลองมาส่องดูวรรณะเนื้อกันนะครับในส่วนของพระพิมพ์เฉลิมพลนะครับ สองนี่เนื้อไอ้นวะแก่เงินนะครับ มาหยิบแว่นส่อง นี่ นะครับ เป็นรายละเอียดขององค์พระนะครับ ที่แก่เงินนะร่องรอยต่างๆนี้ในร่องหลุมต่างๆก็จะปรากฏพวกขี้เบ้า นะครับ นี่เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับในส่วนของเนื้อเกินต่างๆ
อ้าวไอ้เหี้ยกูก็มัวแต่กดท่า
นี่คือร่องรอยการเก็บแต่งนะครับ ธรรมชาติยังไงก็ต้องมีนะครับนี่ร่องรอยการขัดแต่ง ยังไงก็ต้องช่างก็ต้องเก็บรายละเอียดนะเพื่อความเรียบร้อยของชิ้นงาน นี่ ธรรมชาติ ในพระกริ่งเฉลิมพลนะดูพวกเม็ดพระศพพวกนี้ครับ นี่ นั่นก็คือคราบขี้เบ้านะครับที่ติดอยู่ในองค์พระ นะ ก็เล่นไม่ยากนะครับสำหรับพระกริ่งเฉลิมพล นะของวัดช้างไอของ ไอสองเนี่ยนะรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ และที่เคยที่เคยได้ที่เคยถือนะครับก็จะมีเนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อนวะ นะแล้วก็เนื้อทองฝาบาท นะครับถ้าหยิบ ลักษณะตรงนี้ต้องเป็นนวะแก่เงินนะครับเล่นให้เป็นนวะแก่เงิน นะเป็นพระที่ ดูไม่ยากนะครับก็ในส่วนของการตอกเก็บเก็บแต่งก่อนนะแล้วค่อยตอกนะครับดูไปตามขั้นตอนของการสร้าง นะการอุดกิ่งนะครับ เป็นเนื้อไหนอุดด้วยเนื้อนั้นนะครับอย่างเช่นเป็นเนื้อเงินก็อุดด้วยเนื้อเงินเนื้อนวะก็อุดด้วยเนื้อนวะ นะแล้วก็เป็นเนื้อทองฝาบาทก็อุดด้วยเนื้อทองฝาบาท รายละเอียดเก็บแต่งด้านล่างนะครับชิ้นงานเรียบร้อยนะครับเก็บเรียบร้อยคือ ร่องรอยกันตะไบไปเป็นร่องเดียวกัน นะครับ นี่ นะครับ คือเก็บแต่งเรียบร้อยนะครับเบอร์ตะไบพวกนี้ การตอกพวกนี้นะผิว ผิวไฟด้านในก็ยังปรากฏให้เห็นนะครับ ในร่องรอยที่การตอกนะ ส่องดูก็จะปรากฏเห็นเป็นพวกเส้นนะครับรายละเอียดเส้นขนแมว นะ ให้เห็นนี่โค้ด นะครับ แล้วสำหรับพระกริ่งเฉลิมพลสองนะครับ ทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคิดว่าคงจะมีประโยชน์นะไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับขอบคุณครับ